ทำงานได้เหงื่อแล้วก็สบายสบายตัวค่ะเพื่อนๆ มาเอาหญ้าค่ะมื้อนี้ กิจกรรมวันหยุดค่ะเพื่อนๆ เช่นเคยค่ะ มาตัดหญ้าค่ะ ทาสงัวเนาะค่ะเพื่อนๆ คนเลี้ยงงัวก็แบบนี้แหละ อันนี้คือแปลงหญ้าแพงโกลาค่ะเพื่อนๆ ตัดได้ 1 สัปดาห์ ถูกฝนถูกน้ำก็เริ่มงอกอีกแล้วค่ะ นี่คือผลงานวันนี้ ชีวิตคนเลี้ยงงัวค่ะ วันหยุดก็บ่ได้พักดอกค่ะ ลูกๆ รออยู่ เขาได้กินอิ่มก็มีความสุขนะคะเพื่อนๆ นี่รองเท้าประจำตัวยายมอนค่ะ ชีวิตคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะ อันนี้คือได้หนึ่งมื้อค่ะ ตอนเย็น มื้ออื่นก็หาเอาเลาะบ้านค่ะ น้ำใจของหมู่เนาะค่ะเพื่อนๆ น้ำใจของเพื่อนค่ะ แบ่งหญ้าให้งัวกินนำค่ะ งัวยายมอนหลายโต แพงโกล่าทั้งหมดเลยค่ะ ล่ะค่ะ นี่ตัดใหม่ค่ะมื้อนี้ นี่ตัดสัปดาห์ที่แล้วค่ะ การบริหารแปลงหญ้านี่สำคัญอีหลีค่ะ สำหรับคนเลี้ยงงัว ถึงแม้ว่างัวจะบ่เป็นค่าเนาะค่ะ แต่ถ้าเฮาบ่ได้ลงทุนหลาย เฮาเลี้ยงด้วยหญ้า เท่าใดเฮาก็ได้ขายได้ค่ะ นี่ล่ะ ยายมอนทุนหน่อยค่ะ ยังบ่ทันมีแปลงหญ้าดีๆ ค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านปลูกหญ้าหลงซุปเปอร์ค่ะ เพื่อนๆ ก็เลยพอจะได้ รออยู่ค่ะ อีกน้ำลดนะคะ ฟ้าวกลับบ้านก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ คุณสามีบอกว่าฟ้าว งัวยายมอนใกล้คลอดแล้วค่ะ สองแม่ ท้องใหญ่ๆ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ